ส่วนของพิธีลงนามในวันนี้นะครับลำดับต่อไปประธานผู้บริหารโครงการจัดตั้งนิคมเข้าสู่ลำดับของพิธีการการลงนามในสัญญาร่วมดำเนินงานจำกัด เรียนท่านวีริศอมรปานผู้ว่าการการนิคมอุตสาห
ตัวโครงการของนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ตามนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของรัฐบาลนะครับ ซึ่งคาดว่าหากมีการลง
สายงานยุทธศาสตร์และพัฒนา คุณอรรถพล จิรวัฒน์จัญญา ผู้บริหารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนินการกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับความไว้วางใจในการนิคมอุตสาหกรรม
กรรมนะครับขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับเรียนคุณคุณพรพัฒน์ วงศ์อาจารพิญญาประธานผู้บริหารโครงการ บลูเทคซิตี้ในวันนี้ บริษัท ดับเบิล พี แลนด์ถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญ
ถามก่อนนะครับ
Energy Storage
ยกนิ้วค้างไว้ก่อนนะครับ
อุตสาหกรรมระบบสำรองไฟฟ้า
โอเคครับหนึ่งสองสาม
และอุตสาหกรรมแบบนี้จะมีแรงผลักดันเพียงพอไหม
ขออนุญาตท่านผู้บริหารอีกสักครั้งนะครับขออนุญาต
จะเป็นที่ตั้งของโครงการเป้าหมายสำเร็จสูง หรือ Quick Win Project ฉะเชิงเทรา บลูเทคซิตี้ มีพื้นที่ประมาณเป็น Blue Industrial Estate แห่งแรกของประเทศไทย ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมแห่งนี้ เปรียบเสมือนสมองของฉะเชิงเทราบลูฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้แห่งนี้ จะมีบทบาทพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมทั้งไทยและโลก ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน